นอกจากบุคลิกภาพที่ดีของพนักงานแล้ว หน้าที่และความรับผิดชอบของพนักงานภัตตาคารทุกๆคน มีส่วนสำคัญในการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยความรับผิดชอบของพนักงานภัตตาคารตามหลักสากลแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม มีหน้าที่รับผิดชอบงานฝ่ายภัตตาคารทั้งหมด สอง หัวหน้าห้องอาหาร มีหน้าที่ดูแลและควบคุมการบริการของพนักงานในห้องอาหารให้ดำเนินไปด้วยดี สาม หัวหน้าพนักงานบริการ มีหน้าที่ดูแลความสะดวกของลูกค้าที่มาใช้บริการ เสนอแนะรายการอาหาร และรับคำสั่งอาหารจากลูกค้า สี่ พนักงานบริการ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบการเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้า รวมทั้งการเตรียมพร้อมของสถานที่ และอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการบริการ ห้า พนักงานผสมเครื่องดื่มหรือบาร์เทนเดอร์ มีหน้าที่เตรียมเครื่องดื่มและผสมเครื่องดื่มตามคำสั่งของลูกค้า หก พนักงานประจำบาร์ มีหน้าที่ช่วยงานบาร์เทนเดอร์ จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้และทำความสะอาด และ เจ็ด พนักงานผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องดื่ม มีหน้าที่เสนอแนะเครื่องดื่มให้เหมาะสม และเข้าชุดกับอาหารที่ลูกค้าสั่งเมื่อพนักงานภัตตาคารแต่ละคนมีใจรักและพร้อมที่จะให้บริการ โดยมีการประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในฝ่ายภัตตาคารของตนเองแล้ว ดิฉันเชื่อมั่นค่ะ ว่าความสำเร็จของธุรกิจภัตตาคารจะรออยู่เบื้องหน้าแน่นอน แล้วมัดจำแห่งความสำเร็จที่จะได้รับก่อนก็คือ ความประทับใจจากลูกค้านั่นเองค่ะ
น้องๆจ๋าแล้วได้อาหารแล้วช้อนละจ้า แป๊บแป๊บแป๊บ อ่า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 จ้าจ้าจ้า
ไม่ไหว น้องน้องมานี่หน่อยสิ
อ๋อเอาเมนูเหรอคะเมนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเปลี่ยนผ้ามาให้ทีฝุ่นทั้งนั้นเลยไป
โอ้ ทำไมคุณอย่างเงี้ยขอเปลี่ยนแก้วใหม่แล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
น้ำก็ขุ่น ฝุ่นเยอะ
การขาดความพร้อมในการเตรียมสถานที่และอุปกรณ์เป็นอุปสรรคสำคัญในการให้บริการทำให้พนักงานภัตตาคารต้องทำงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นและอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้แก่ลูกค้าในบริการที่ล่าช้าและขาดระเบียบ แต่หากพนักงานภัตตาคารมีการทำความสะอาดและเตรียมการบริการอาหารและเครื่องดื่มให้พร้อมเสมอก่อนการให้บริการก็จะทำให้การบริการนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกรวดเร็วและจะสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้าเพื่อจะกลับมาใช้บริการอีกครั้งค่ะ ก่อนทำการเปิดบริการภัตตาคารทุกครั้งพนักงานภัตตาคารควรมีการจัดเตรียมและทำความสะอาดสถานที่และอุปกรณ์เครื่องใช้ในการปฏิบัติงานดังนี้ การทำความสะอาดและจัดเตรียมสถานที่ เริ่มจากการทำความสะอาดพื้นบริเวณห้องอาหารทำความสะอาดประตูหน้าต่าง สำหรับการทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้และตู้เก็บอุปกรณ์ต่างๆให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้หมาดเช็ดเบาๆแล้วเช็ดตามด้วยผ้าแห้งที่สะอาดอีกครั้ง ในบางกรณีอาจมีการขัดเงาด้วยน้ำยาขัดเงาเพื่อให้อุปกรณ์มีความเงามันและใหม่อยู่เสมอ ประเภทของเครื่องมือเครื่องใช้ในการบริการอาหารและเครื่องดื่ม โดยทั่วไปภัตตาคารแต่ละแห่งจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการรับประทานอาหารและบริการแตกต่างกันไปตามประเภทของภัตตาคาร พนักงานบริการจึงต้องรู้จักเครื่องมือเครื่องใช้เหล่านั้นเพื่อสามารถจัดเตรียมบริการลูกค้าได้อย่างถูกต้องดังนี้ เครื่องแก้ว แก้วเสิร์ฟเครื่องดื่มมีรูปทรงหลายแบบที่นิยมใช้กันในห้องอาหารมีสี่แบบคือ แก้วทรงกระบอก แก้วก้านที่นิยมใช้เสิร์ฟไวน์และค็อกเทล แก้วมีฐานรองรับ และแก้วมีหูจับนิยมใช้เสิร์ฟเบียร์และเบียร์สด เครื่องกระเบื้อง เป็นภาชนะสำหรับเสิร์ฟอาหารจำพวกจานและถ้วย มีหลายขนาดและมีชื่อเรียกตามอาหารที่ใส่ คือประเภทจานได้แก่จานใหญ่หรือจานเนื้อ จานปลา จานของหวาน และจานสลัด ประเภทถ้วยได้แก่ถ้วยซุป ถ้วยกาแฟและจานรอง และถ้วยชาและจานรอง เครื่องมือในการรับประทานอาหาร ส่วนใหญ่มักทำด้วยเงิน เช่นมีด ส้อม ช้อน ซึ่งมีอยู่หลายประเภทคือ ประเภทมีด ได้แก่มีดใหญ่หรือมีดเนื้อ มีดปลา มีดของหวาน มีดปาดเนย มีดแล่หั่นเนื้อ และมีดตัดเค้ก ประเภทส้อม ได้แก่ส้อมใหญ่หรือส้อมเนื้อ ส้อมปลา ส้อมหวาน ส้อมเค้ก ส้อมเสิร์ฟ ส้อมช่วยแล่เนื้อ ส้อมจิ้มหอยทาก ประเภทช้อน ได้แก่ช้อนข้าว ช้อนซุป ช้อนของหวาน ช้อนชากาแฟ ช้อนชากาแฟเย็น ช้อนตักซอส และช้อนเสิร์ฟ ผ้า ในการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มตามภัตตาคาร มีผ้าอยู่หลายประเภทคือ ผ้าปูโต๊ะ ขนาดและลักษณะของผ้าขึ้นอยู่กับประเภทของโต๊ะ บางครั้งเพื่อความสวยงาม อาจมีผ้าติดขอบโต๊ะมาตกแต่งด้วยผ้าเช็ดปากเป็นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ลงแป้งแล้วเพื่อพับเป็นรูปทรงต่างๆได้ ผ้าสำหรับพนักงานเป็นผ้าที่พนักงานไว้ใช้เพื่อจับของร้อนหรือเช็ดทำความสะอาด ผ้าทำความสะอาดสำหรับใช้ในการทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ การให้บริการอาหารและเครื่องดื่มที่ดีควรคำนึงถึงอนามัยในการบริการด้วย พนักงานบริการจึงต้องเรียนรู้ขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องมือเครื่องใช้ในการบริการอาหารและเครื่องดื่มดังนี้ การทำความสะอาดแก้ว ให้ล้างน้ำสะอาดและปล่อยให้แห้ง จากนั้นจึงนำมาเช็ดด้วยผ้าสะอาด วิธีการเช็ดให้คลี่ผ้าถือด้วยมือซ้ายโดยให้ชายผ้าห้อยไปทางขวา วางแก้วบนผ้าในมือซ้าย ใช้มือขวาจับผ้าใส่ในแก้วให้ถึงก้นแก้ว หมุนแก้วพร้อมกับเช็ดไปในตัวจนแก้วใสเป็นเงางาม การทำความสะอาดถ้วยและจาน ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดโดยถือผ้าด้วยมือซ้าย วางถ้วยหรือจานบนผ้าในมือซ้าย แล้วใช้มือขวาจับผ้ามาเช็ด มือทั้งสองข้างหมุนถ้วยหรือจานที่มีผ้าในมือพร้อมเช็ดไปในตัวจนสะอาด การทำความสะอาดเครื่องมือในการรับประทาน ให้วางผ้าเช็ดเช่นเดียวกับการเช็ดแก้ว จากนั้นนำมีด ส้อมหรือช้อนใส่ในมือซ้ายกำไว้แล้วใช้มือขวาจับผ้าทำความสะอาดทีละด้าน ทั้งนี้เมื่อทำความสะอาดเครื่องมือของใช้สะอาดเรียบร้อยแล้ว ควรนำไปเก็บไว้ในตู้เก็บของ โดยจัดวางให้เป็นหมวดหมู่ตามช่องหรือลิ้นชัก เพื่อความสะดวกในการใช้งาน